เฮ้ย คือจากใจนะครับ ไอ้ค่ายนี้เมื่อไหร่มึงจะเข็ด โอ้อาโอนี่3D กูยังเล่นไม่จบเอาเกมเฮียไหมกูเล่นเนี่ย แหมก็สวัสดีครับนะคุณอยู่กับรายการ Yoshi TV กับเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้ก็โหลดมาเห็นน่าสนใจมันก็เลยเล่นสักนิดนึงนิดเดียวก็พอนะครับ เสียงเฮียอะไรดังแปะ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  โอ้ โอ้ โอ้รู้สึกว่ามันจะลื่นมากเลยนะเนี่ยทำดีทำดีเฮ้ยกระโดดได้ด้วยหูแหลมเป็ด นี่มันต้องกระโดดได้ แต่มันก็มีเริ่มแหลกๆหน่อยนิดหน่อยนะครับ เอา ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่เลย บีดีบีดีบีดี วู้ นี่มันอะไร ทางนี้มีอะไร ผมว่าไปทางนี้ก่อนดีกว่า มันคือน้ำตก เป็นเอ้ยมีมันอะไรเนี่ยอ้าว What the fuck อะไรอุ้ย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 วิ่งนี่มึงวิ่งนี่มึงวิ่งนี่วิ่งนี่วิ่งนี่วิ่ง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 เอากูต้องบังคับเนี่ยเอามึงวิ่งดิอ้าย โอ้ มาถึงเจอเลย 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 งงเลย งงสิ อย่านะ ฉันกลัวนะ สวัสดี มันทำไมกูต้องเจอมันทุกที ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เราไกล ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใครก็ได้บอกกูที มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล มันอยู่ไม่ได้ เฮ้ยชั้นบนมีอะไรครับเนี่ย ขึ้นไปได้ไหมโหนี่กูต้องพยายามกระโดดขึ้นเลยเนี่ยโห จึ๊บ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  มาละ ผมว่าแล้ว Fuck you! Fuck you!
โอ้ my god โอ้ย มาไม่บอกเลย ไม่ได้อ่ะโอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยร้อน ผมว่ากลับไปที่เดิมดีกว่า ห้องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างไม่มีกลับ โอ้ย มึงฆ่ากูเลยอย่างเงี้ย ชั้นบนต้องมีอะไรสักอย่างผมเดาได้ครับอุ้ยแหลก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 นิดหน่อยมีแหลกนิดหน่อยได้ละ ค่อยๆเดิน อุ้ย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 อะไรอะไรอะไร มีเลือด ผมหามัน อุ้ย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  เชี่ยใครไม่เล่นเหี้ยอะไรวะ อะไรอะไร อะไร อะไรครับบอกกูหน่อยอะไรอะไรอะไร อะไร What the fuck ฉันจะกิน ฮัลโหล โอ้แม่เจ้าช่วยกูไม่นานในเกมนี้เลยไม่นานมือบอลไปโหลดมาเล่นเลย โอ้ทั้งที่รู้ว่ามันเกมแนวนี้นะก็เสือกโหลดมาเล่น จิ๊บ ผมว่ามันอยู่ไม่ได้นะครับ ติดที่อะไรเนี่ยเอ้ย ออกไปไม่ได้แล้วเหรอ ว่า ตัน โอ้ยเหี้ยเกมเหี้ยเนี่ยมึงมาอย่างงี้ฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเถอะกูขอร้องเลย มันอยู่ไม่ได้ ทางนี้ยังไม่ได้ไปเลยทางตรงเนี่ยอย่ามีอะไรนะเว้ย ทางนี้มาแล้วนี่หว่า แต่อีตรงเนี้ยนะครับ เฮ้ยตรงนี้มาแล้ว แต่ตรงเนี้ย ฮัลโหล ฉันมาแล้วนะ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล Hey dude, what are you doing guys? Oh. อ้าวมีทางลงอีกเหรอ มันต้องลงให้สุดทาง อ๋อทางนี้ทางนี้ มึนไปหน่อยนะ ป้ายชื่อมึงยังอยู่เลย ทางสุดสยองขวัญ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างรออยู่ตรงนี้แน่นอนเลย มีคนนอนตายตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับเราเดินไปเลยดีกว่านะครับ เราต้องดูสำรวจประตูให้แน่ชัด อย่าเพิ่งโผล่มานะ Good ไม่มีอะไร สรุปลกไปเองครับ แล้วไปทางไหนต่อครับทีเนี้ย ผมไม่ไหวแล้วนะครับผมจะขอตัด ตอนนี้เลยได้ไหมเนี่ย ไม่เอาอะไม่ไหวอะ นี่ดูดิโอ้โหเกมบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไร อะไร เรื่องนี้เลียวจะไม่ยุ่งถ้าเลียวยุ่งเลียวอาจจะตายก่อนก็ได้ ตรงนี้มายังวะ มาแล้ว โกโกเลยจ้ะโกโกเลยจ้ะ เอ้าเข้าได้ด้วยนี่วะจึ๊บจึ๊บนี่ มันเป็นทางอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะ เฮ้ย กูไม่ตลกไงเนี่ย มันจะตลกหกฉากไง ขอตัดแล้วบ๊ายบายไม่เอาแล้วโอ้ยร้อน